สวัสดีค่ะพบกับครูสุมิตาในรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องเอกภาพความกลมกลืนในงานปั้นและงานสื่อผสมค่ะ ผังสาระการเรียนรู้ที่เราจะเรียนกันในเนื้อหานี้นะคะ เรื่องงานประติมากรรมนะคะการสร้างสรรค์งานประติมากรรม เรียนรู้ผ่านลักษณะของงานประติมากรรมซึ่งประกอบไปด้วยงานปั้นและงานหล่อค่ะก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะคะครูทรายมีรูปภาพมาให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันสังเกตนะคะว่านักเรียนเนี่ยสังเกตเห็นอะไรบ้างในภาพนี้ค่ะ ค่ะเห็นเป็นมือใช่ไหมคะมือกำลังทำอะไรคะ ค่ะมือกำลังนวดดินใช่ไหมคะดินที่นักเรียนเห็นนี่เป็นดินอะไรเอ่ย ค่ะเป็นดินน้ำมัน ครูทรายถามนักเรียนกลับนะนักเรียนเคยสร้างสรรค์งานปั้นเป็นภาพอะไรบ้าง เอลองนึกดูซิ นักเรียนเคยปั้นอะไร ปั้นผลไม้ ปั้นเป็นรูปคนปั้นเป็นรูปสัตว์ต่างๆค่ะ ก่อนที่เราจะสร้างสรรค์งานปั้นนะคะทีนี้เรามาดูวัสดุที่ใช้ในการปั้นนะคะนักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างทั้งสองภาพนี้ ค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะเป็นภาพดินเหนียวค่ะ นะคะสีที่เห็นนะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะสีน้ำตาลนี่อาจจะเป็นสีน้ำตาลที่เข้มหรือสีน้ำตาลที่อ่อนหรือเป็นสีน้ำตาลแดงก็ได้นะคะ ภาพต่อไปเป็นดินน้ำมัน ดินน้ำมันก็จะมีสีสันที่สวยงามนะคะแล้วก็ดูดูแล้วน่าสนุกในการปั้นและก็มีความตื่นเต้นนะคะสิ่งที่เหมือนกันทั้งสองสิ่งนี้นะคะก็จะเป็นวัสดุที่มีความอ่อนนุ่มยืดหยุ่นสามารถปั้นได้ค่ะ ค่ะภาพต่อไปค่ะนักเรียนเห็นอะไรบ้างในภาพนี้ แล้วนักเรียนรู้จักไหมคะว่าแต่ละอย่างในภาพนี้เนี่ยเขาไว้ทำอะไรบ้าง ค่ะภาพที่นักเรียนเห็นนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างสรรค์งานปั้นค่ะ ค่ะก็จะมีไม้นวดนะคะแล้วก็จะมีตัวขูดตัวเจาะนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในบทเรียนนี้นะคะว่า วัสดุที่เราใช้ในงานปั้นแล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้ในการปั้นเนี่ยเราเอามาทำอะไรได้บ้าง ค่ะลองดูค่ะ ค่ะภาพนี้นะคะเอ่อ นักเรียนเห็นอะไรบ้างในภาพนี้นะคะ ใช่ค่ะเขากำลังปั้นงานอยู่นะคะภาพที่เห็นนะคะก็จะเป็นปั้นเป็นรูปทรงของม้านะคะโดยใช้วิธีการปั้นก็คือใช้มือนวดอย่างเดียวขึ้นรูปอย่างเดียวค่ะ โดยที่ยังไม่ใช้อุปกรณ์ ค่ะจากที่นักเรียนเนี่ยได้สังเกตรูปภาพและพูดคุยกับครูทรายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะเป็นลักษณะของงานประติมากรรมเป็นการปั้นค่ะการปั้นหมายถึงการที่เราเนี่ยนำวัสดุที่มีความอ่อนนุ่มนิ่มเหนียวแล้วก็มีความหนึบสามารถเปลี่ยนรูปทรงเป็นรูปทรงต่างๆได้นะคะวัสดุนี้อาจจะเป็นดินน้ำมันดินเหนียวขี้ผึ้งมาผ่านกระบวนการทำให้เกิดรูปทรงตามต้องการอาจจะใช้อุปกรณ์ต่างๆมาช่วยในการปั้นได้ค่ะ ค่ะนักเรียนสังเกตรูปนี้นะคะนักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้าง ค่ะวัสดุที่ใช้นะคะเขาจะใช้เป็นดินเหนียวนะคะขึ้นรูปทรงนะคะ ค่ะมีการใช้อุปกรณ์ในการปั้นคือการขูดให้เป็นร่องเป็นรอยเป็นลวดลายเกิดขึ้นมาค่ะ ค่ะเรามาเรียนรู้กันในขั้นตอนการปั้นนะคะ ตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างงานปั้นแบบรูปลอยตัวค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก่อนที่เราจะปั้นเป็นรูปทรงของ งานปั้นลักษณะลอยตัวนะคะ รูปทรงปั้นเนี่ยจะอยู่ได้เนี่ยนะคะเราต้องขึ้นรูปทรงก่อนนะคะขึ้นโค้งรูปนะคะอาจจะทำจากลวดเส้นเล็กเส้นใหญ่นะคะเพื่อที่ดินเหนียวหรือดินน้ำมันเนี่ยจะได้ยึดเกาะโค้งได้นะคะอันนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ค่ะขั้นตอนที่สองนะคะจากนั้นเราก็นำวัสดุเนี่ยพอกลงไปอาจจะเป็นดินเหนียวหรือดินน้ำมันก็ได้ค่ะจัดรูปทรงตามต้องการค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะหลังจากที่เรานำดินเหนียวหรือดินน้ำมันเนี่ยพอกเป็นรูปทรงที่ต้องการแล้วเนี่ยนะคะเราก็เริ่มใช้อุปกรณ์ตกแต่งในการปั้นนะคะอาจจะมีเป็นไม้ขูดนะคะ ขูดขีดนะคะแล้วก็ปาดให้เกิดร่องรอยและรูปทรงตามต้องการค่ะ ค่ะขั้นตอนที่สี่นะคะหลังจากที่ผลงานเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ อาจจะพินิจพิจารณาดูนะคะว่าด้านหน้าด้านหลังและด้านข้างเราต้องการแต่งเติมรายละเอียดอะไรบ้าง ค่ะหลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนรู้ขั้นตอนงานปั้นในลักษณะลอยตัวในแต่ละขั้นแล้วนะคะทีนี้เรามาสรุปความรู้ความเข้าใจกันค่ะงานปั้นนะคะเป็นการที่เราเนี่ยนำเอาวัสดุที่มีความอ่อนนิ่มมาเปลี่ยนรูปทรงเพื่อให้ได้รูปทรงตามต้องการนะคะในขณะเดียวกันเราขึ้นรูปทรงแล้วเราอาจจะใช้อุปกรณ์ในงานปั้นเนี่ยมาตกแต่งนะคะให้ดูสวยงามมากขึ้นค่ะ ค่ะครูทรายมีรูปภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ ค่ะและฟังคำถามดีๆนะคะนักเรียนรู้ไหมคะว่าพระพุทธรูปเนี่ยสร้างขึ้นโดยวิธีใด ค่ะเก็บคำตอบไว้ในใจค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูการหล่อกันเลยนะคะการหล่อเป็นกระบวนการผลิตงานโดยใช้แม่พิมพ์เพื่อให้ได้งานที่มีลักษณะเหมือนกับต้นแบบนะคะแล้วก็มีมากกว่าหนึ่งชิ้นเป็นต้นไปค่ะ แม่พิมพ์นั้นเนี่ยอาจจะเป็นปูนปลาสเตอร์หรือยางซิลิโคนดินน้ำมันนะคะซึ่งมาจากการปั้นการแกะสลักหรือการฉลุนะคะแล้วทำการหล่อด้วยวัสดุที่เหลวค่ะ ค่ะขั้นตอนการหล่อนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการหล่อรูปลอยตัวกันเลยค่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเมื่อเราปั้นดินน้ำมันตามแบบได้รูปทรงที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็ พิจารณาดูต้นแบบนะคะต่อมาขั้นที่สองนะคะเราก็เตรียมแม่พิมพ์เพื่อทำการหล่อนะคะ แม่พิมพ์นี้นะคะอาจจะทำด้วยปูนปลาสเตอร์ค่ะจากนั้นก็หล่อด้วยยางซิลิโคนค่ะ ค่ะขั้นตอนที่สามนะคะหลังจากที่เราได้ทำแม่พิมพ์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เทวัสดุเหลวลงในแม่พิมพ์นะคะอาจจะเป็นปูนปลาสเตอร์ก็ได้นะคะหรือจะเป็นโลหะที่มีความหลอมเหลวนะคะก็ได้ค่ะ ค่ะขั้นตอนที่สี่นะคะ หลังจากที่เราหล่อด้วยวัสดุที่เหลวเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็รอสักครู่ให้ วัตถุหรือวัสดุที่เราหล่อไปเนี่ยมีความ แข็งแรงนะคะหรือมีความอยู่ตัวมากขึ้นจากนั้นเราก็ถอดแม่พิมพ์ออกมานะคะเราก็จะได้ผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนรู้ในขั้นตอนของการหล่องานประติมากรรมในแต่ละขั้นตอนไปแล้วนะคะนักเรียนครูทรายมีคลิปวิดีโอนะคะขั้นตอนการหล่อเนี่ยมาให้นักเรียนเนี่ยได้ชมกันนะคะเพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการหล่อ การหล่อ casting การหล่อเป็นกระบวนการผลิตผลงานโดยใช้แม่พิมพ์ เพื่อให้ได้งานที่มีลักษณะเหมือนต้นแบบและจำนวนมาก แม่พิมพ์อาจทำด้วยปูนปลาสเตอร์ ยาง หรือดินน้ำมัน ซึ่งมาจากการปั้น แกะสลัก หรือฉลุลาย แล้วทำการหล่อด้วยวัสดุที่เหลว ขั้นตอนการหล่อ หนึ่ง ปั้นดินเป็นรูปทรงตามแบบที่ต้องการ สอง ทำแม่พิมพ์เพื่อเตรียมการหล่อ สาม เทวัสดุเหลวลงในแม่พิมพ์ สี่ ถอดแม่พิมพ์ออกจะได้ผลงานหล่อที่เสร็จสมบูรณ์
ค่ะหลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ แล้วก็ชมคลิปวิดีโอกันไปแล้วเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจกันค่ะการหล่อเป็นกระบวนการผลิตงานโดยใช้แม่พิมพ์เพื่อให้ได้งานที่มีลักษณะเหมือนกับต้นแบบและมีจำนวนหลายๆชิ้นค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ขั้นตอนของการปั้นและการหล่อและชมคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะครูทรายมีรูปภาพนะคะมาให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันพิจารณาภาพแล้วช่วยกันวิเคราะห์นะคะว่าภาพใดเป็นขั้นตอนของการปั้นและภาพใดเป็นขั้นตอนของการหล่อในงานประติมากรรมค่ะ นักเรียนดูเลยนะคะระหว่างภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองค่ะ ครูทรายให้เวลาสักห้าวินาทีค่ะ เดี๋ยวจับเวลาเลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ ค่ะภาพที่หนึ่งค่ะภาพที่หนึ่งนะคะเป็นขั้นตอนของการปั้นค่ะเป็นขั้นตอนแรกนะคะเป็นขั้นตอนของการขึ้นโครงก่อนก่อนที่จะพอกดินไปนะคะ ภาพที่สองค่ะ ภาพที่สองเป็นขั้นตอนของการหล่อนะคะก็จะเป็นภาพที่กำลังแกะตัวแม่พิมพ์ออกนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูนะคะคำถามพัฒนาการคิดค่ะหลังจากที่เราเรียนรู้กันไปแล้วนะคะคำถามที่หนึ่งวัสดุชนิดใดใช้สร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมในการปั้นและหล่อได้ ค่ะให้เวลาคิดสักนิดนึงนะคะ ห้าวินาทีพอค่ะ ค่ะหมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ เฉลยนะคะดินน้ำมันและดินเหนียวนะคะเราใช้ในการปั้นค่ะเพราะว่าเป็นวัสดุที่มีความอ่อนนุ่มนะคะขึ้นขึ้นโครงได้ค่ะส่วนวัสดุที่ใช้ในการหล่อนะคะก็จะเป็นโลหะและปูนค่ะ ค่ะคำถามที่สองค่ะก่อนทำการหล่อเนี่ยเราจะต้องสร้างสิ่งใดก่อนคะ ให้เวลาห้าวินาทีค่ะ ค่ะหมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะทำการหล่อเนี่ยเราจะต้องสร้างต้นแบบและแม่พิมพ์ก่อนค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ขั้นตอนในการปั้นและขั้นตอนในการหล่อแล้วนะคะครูทรายเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยลองวิเคราะห์เปรียบเทียบระหว่างการปั้นและการหล่อว่ามีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวนักเรียนเนี่ยช่วยกันคิดนะคะแล้วก็วิเคราะห์ลงในแผ่นภาพความคิดได้เลยค่ะ เริ่มจับเวลาอ้าวลืมบอกไปนะคะให้เวลาสักสิบวินาทีค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะมาดูนะคะการปั้นค่ะเป็นอย่างไร การปั้นเป็นการนำวัสดุที่มีความอ่อนนิ่มมาเปลี่ยนรูปทรงเพื่อให้ได้รูปทรงตามต้องการโดยเราเนี่ยสามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะคะตกแต่งเพิ่มเติมในรายละเอียดได้ค่ะ ค่ะส่วนการหล่อการหล่อเป็นการผลิตผลงานโดยใช้แม่พิมพ์เพื่อให้ได้แม่พิมพ์ตรงตามต้นแบบนะคะแล้วก็มีจำนวนที่มากกว่าหนึ่งชิ้นเป็นต้นไปค่ะ ค่ะสองสิ่งนี้นะคะก็จะมีสิ่งที่เหมือนกันนะคะสิ่งที่เหมือนกันเป็นการสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมด้วยเทคนิคเพิ่มวัสดุเข้าไปค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของงานปั้นไปแล้วนะคะครูทรายมีภาระงานหรือชิ้นงานเนี่ยมาให้นักเรียนเนี่ยได้ร่วมสนุกกันนะคะให้นักเรียนสร้างสรรค์งานประติมากรรมสามมิตินะคะตามจินตนาการของตนเองเลยค่ะคนละหนึ่งชิ้นงานพร้อมทั้งระบุชื่อผลงานวัสดุที่ใช้และก็อธิบายแนวความคิดของตนเองค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะและนักเรียนได้ปฏิบัติงานกันไปแล้วนะคะเรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกันค่ะ งานประติมากรรมนะคะมีหลายลักษณะได้แก่งานปั้นงานหล่อซึ่งแต่ละลักษณะเนี่ยมีวิธีการที่ต่างกันนะคะทำให้เกิดผลงานรูปแบบผลงานนั้นมีความแตกต่างกันออกไปค่ะค่ะหลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้สร้างสรรค์ชิ้นงานเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะครูทรายจะให้นักเรียนเนี่ยออกมานำเสนอผลงานของตนเองนะคะโดยที่ครูทรายและเพื่อนๆเนี่ยนะคะจะช่วยกันเนี่ยประเมินผลงานของนักเรียนนะคะเพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้นำไปปรับปรุงพัฒนาผลงานของตนเองต่อไปค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เนื้อหาในเรื่องของงานประติมากรรมไปแล้วนะคะครูทรายหวังว่านักเรียนเนี่ยคงจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้เนี่ยนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์งานประติมากรรมโดยการปั้นเป็นโมเดลต่างๆปั้นการ์ตูนนะคะปั้นสิ่งที่นักเรียนชื่นชอบนะคะหรือนำวิธีการหล่อเนี่ยนะคะนำไปหล่อให้ได้หลายๆชิ้นเพื่อที่เราเนี่ยจะนำของที่เราทำได้เนี่ยนะคะไปเป็นของขวัญของฝากหรือนำไปจำหน่ายเป็นรายได้แก่ตนเองนะคะต่อไปค่ะหรือนำความรู้ที่ได้ในครั้งนี้เนี่ยนะคะนำมาประยุกต์ใช้ต่อยอดนะคะให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นต่อไปได้ค่ะพบกับครูสุมิตาได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ